วิถีพ่อบ้านแต่ละมื้อแต่ละเดย์มื้อนี้นะครับก็สิพาเฮ็ด อบหมูครับ กินข้าวแลงมื้อนี้อบหมูกับตำบักหุ่งครับ เตรียมหมูครับ หั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเอามาหมักครับ หมักลงหม้อ ทุบกระเทียม ใส่กระเทียมลงไป ปรุงรส แล้วแต่เรามักครับ คนให้เข้ากัน หมักไว้จักหน่อย หลังจากนั้นเราก็หุงข้าวรอครับ รอ
หนึ่งข้อมือ
หุงข้าวรอ พอดีให้มันข้าวมันสุกครับ หุงข้าวรอเอาหมูลงหม้อ หมูลงหม้อ เอาเข้าอบครับ ปึ๊บ อ่า เตรียมเส้นบักหุ่งครับ ตำมะละกอ เตรียมเส้นมะละกอไว้ ผมมักเส้นใหญ่นะครับ อ้าว หมูสุกแล้ว เอามาเบิ่งข้าว โอ้ ข้าวก็สุกพอดี ตำบักหุ่งได้เลย ตำบักหุ่ง อืม อย่าให้พริกมันเข้าตา นี่บักนาว ใส่มะเขือเทศ ปูดองครับ ที่เด็ด แล้วก็ อ่า ปลาร้า อ่า นี่ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัว คนให้เข้ากัน ใส่เส้นบักหุ่งลงไป อ่า คนเข้ากันอีกเทื่อนึง เอาลงจาน เตรียมพร้อม นี่ครับ สีสัน ความสวยงามของตำบักหุ่งเรา รับประทานครับ อืม เบิ่งเป็นจั่งใด ไปคำกันดู อืม อืม แซ่บหลาย กินแล้วเราก็ล้างถ้วยครับ ล้างเสร็จแล้วเราทำความสะอาดนะครับเนาะ นี่ครับแต่ละมื้อแต่ละเดย์ของพ่อบ้าน
เรียบร้อย เสร็จภารกิจ สู้